ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญะเขตังโลกัสสาติ
ก่อนขึ้นไปมหาเจดีย์พระธาตุดอยสุเทพจะพบอนุสาวรีย์ของครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวเชียงใหม่และประชาชนโดยทั่วไป ทุกเช้าที่นี่ จะมีพระนับร้อยรูปจากวัดศรีโสดาเดินมารับบิณฑบาต ท่านอาจารย์ได้แวะสักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักบุญแห่งล้านนาไทยและปูชนียบุคคลที่ชาวเชียงใหม่เคารพบูชามาจนถึงปัจจุบัน โดยเรื่องราวนั้นมีความผูกพันกับประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่เป็นอย่างมาก เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่มีบทบาทในการฟื้นฟูวัดอารามโบราณสถานต่างๆในแถบภาคเหนือที่ทรุดโทรมให้กลับมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง ท่านอาจารย์สวดสักการะด้วยบทอิติปิโส และปิดทองซึ่งอานิสงส์ของการปิดทองนี้เชื่อกันว่าส่งผลให้เรามีความเจริญมั่นคง มีโชคลาภเงินทอง มีความสมบูรณ์ในชีวิต พร้อมกับถวายพานดอกไม้สวยงาม เพื่อสักการะโดยอานิสงส์ของการถวายดอกไม้แต่ละชนิดก็มีความแตกต่างกันไปตามหลักพุทธศาสนาที่เป็นความเชื่อกันนะคะ
การกรวดน้ำสำคัญมากนะคะที่ที่อาจารย์ไพศาลกับพี่จอยอ่ะบอกว่ายังไงก็ต้องกรวดน้ำทำบุญอะไรก็ตามทำแล้วกรวดน้ำเลยเพื่อที่จะให้เทวดาที่ดูแลสถานที่นั้นๆน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ให้พรเรา
ค่ะ
หรือว่าให้เทวดา นำบุญเนี้ยไปบอกเจ้ากรรมนายเวรหรือเจ้าบุญนายคุณของเราค่ะ
ทำเสร็จแล้วกรวดทันทีแล้วการกรวดคือต้องใช้น้ำ
กรวดเลยใช่ ใช่ค่ะ
หลั่งลงไปที่ใต้อ่า
ไปที่ดิน
หาต้นไม้
คือถ้าเป็น เป็นกระถางก็ไม่ได้ค่ะต้องเป็นดินที่เหมือนเป็นธรณีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ต้องเป็นดิน ค่ะ เหมือนฝากพระแม่ธรณีไว้
ใช่ใช่ใช่ ต้องเป็นแบบ
ค่ะ
ตรงนั้นก็ได้
แบบนี้
อย่างเงี้ย
ค่ะ
สมมติว่าเป็นดินอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่เอากระถาง
ค่ะ เพราะกระถางอ่ะรากไม่ไม่ลงถึง
ใช่ใช่ใช่
พื้นดิน
ค่ะ
สำหรับคำอธิษฐานจิตในการกรวดน้ำให้ลูกศิษย์ทุกคนปฏิบัติตามได้ดังนี้ ขณะที่เทน้ำลงดินให้กล่าวว่า บุญกุศลที่ข้าพเจ้า นาย นางหรือนางสาว บอกชื่อและนามสกุลของตัวเอง ได้กระทำโดยความสะอาดทั้งกาย วาจา ใจ ด้วยสิ่งของในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายไปหายัง พ่อ แม่ คือกล่าวถึงบุพการีที่ล่วงลับไปแล้ว และมหาสิกขา เทวบุตร เทวดา ผู้รักษาบ้านเมือง เหมือง ฝาย ทุกแห่งทุกที่ ที่รักษาสถานที่นี้เป็นประธาน และรักษายังภัยบนอากาศ อันหมายถึง มีอากาศเทวดา พญาอินทร์ พระยาพรหม พญายมราช ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ที่มีมาในอดีต ซึ่งเกิดมาชาตินี้ เป็นคนก็ดี ระบุชื่อถ้ามี เป็นสัตว์ก็ดี เป็นเปรตวิสัย สัมภเวสีที่ไหน หรือเป็นโรคาพยาธิ ระบุโรคนะคะ โรคมะเร็งตับที่เกิดกับอาจารย์วรัตนัท อัศกุลโกวิทก็ดี ขอให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วย เมื่อมารับเอาแล้วขอให้อนุโมทนาร่วมกัน และขอให้มีความสุขความสบายด้วยกันทุกฝ่าย กรรมใดที่ล่วงเกินกันไว้ในอดีตชาติก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ขอให้กรรมเหล่านั้นจงยุติกันในชาตินี้ และด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อ นาง นาย นางสาว ได้ทำครั้งนี้ ขอให้นายหนังสือทั้ง สามสิบสอง องค์ จงจดเอาลายหมายเอาชื่อของข้าพเจ้าใส่ไว้ในสุวรรณบัตรเงิน สุวรรณบัตรทอง อย่าให้ได้ผิดพลาดหรือสูญหาย ฉายะอิวะ ขอให้บุญกุศลของข้าพเจ้าที่ได้กระทำในครั้งนี้ เป็นดั่งร่มและเงาติดตามตัวข้าพเจ้าไปทุกภพทุกชาติ นับตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป คำว่าจน คำว่าไม่มี คำว่าไม่สำเร็จ จงอย่าได้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป และขอให้บุญนี้จงเป็นเหตุปัจจัยช่วยให้นายไพศาลแสนชัย จงนิมิตถึงบุพกรรมของอาจารย์วรัตนัท อัศกุลโกวิทโดยเร็ว และเป็นเหตุให้ถึงซึ่งพระนิพพานเป็นที่สุดด้วยเทอญ ด้วยคำอธิษฐานของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้า นาย นาง นางสาว ขอให้แม่พระธรณี และโลกทั้งสามรับรู้ รับทราบไว้ด้วยเทอญจากนั้นท่านอาจารย์ถวายภัตตาหารเพลแด่พระศรีธรรมโสภณ วัดพระธาตุหริภุญชัย รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน โดยท่านเมตตาได้มานำสวด และห่มผ้าพระธาตุดอยสุเทพ
สัพพะโร วินิมุตโตสัมมาสันตาภวะจิตโตสัพพเวลมาติกันโตนิพุโตจัตุวังภวะสัพพิติโยวิวัจจันโตสัพพะโลโกวินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ